ผมอยู่ที่ แก่งคอยนะใกล้สถานีแก่งคอยนะเขาก็มีแบบ ตลาดตอนเย็นเนาะ อยู่ถนนโภคสุพัฒน์ โอ้โหตลาดเขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ดูดิโหมีของขายกิน หลายอย่างมากเลย นะเดี๋ยวเออเดินสำรวจเนาะ นี่จะเป็นพวกเจตุกขนมหวานเนาะ โอ้ ร้านนี้มีร้านข้าวแกง ป้าทองดีขายข้าวแกง อู้ของน่ากินมากเลยมีชูชีปลาทูที่ของยังไม่ได้ลงหลายอย่างเนาะ นุ่นแม่ค้ากำลังเอาของลง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบหมูทอดเชียงไฮ้แล้วก็ไก่ทอดหาดใหญ่โอ้โหอยู่คนละฟากเลย อันนี้อยู่เชียงไฮ้อันนี้อยู่ หาดใหญ่นะ ห่างกันพันกว่าโล กำลังทำไก่มันเลย ตรงนี้เป็นร้านเปาะเปี๊ยะทอด ผักสด โอ้นี่ เขายังจัดอยู่อันนี้ยังไม่ได้ทอดใช่ไหม อ๋ออีกนานไม่ได้ทอดนะ <laughs> โอ้ เป็นปอเปี๊ยะทอดเนาะชุดหนึ่งสามสิบห้าบาทเนาะเป็นวุ้นเส้นเขากำลังรอไฟอยู่เนาะ มันก็จะเป็น ทาโกยากิเนาะ ลูกละห้าบาทนะ นี่เป็นขนม ไส้เค็ม มีหลายๆร้านเนี่ยกำลังเปิดกันนะพี่น้องเราเพิ่งมาถึงนะนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวตัดโบราณ
ใช่
โอ้
ใช่
คล้ายๆแบบโอ้
เออ
ขนมแปลกดี ขายยังไงครับเนี่ย
ชุดละสามสิบค่ะ
สามสิบผมชุดหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแอบดูแม่แอบดูก่อนก็ได้อ่ะเอาเอาก่อนเลยก็ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวปาดก่อน
โอ้ มันก็เหมือนปากหม้อเนาะแต่ว่าไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอด
อ๋อคล้ายๆโอ้รสชาติคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอดเอออย่างนี้ชอบ
แต่เป็นแต่ แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวตัด
อ๋อ แต่สีก็สวยนะนึกว่าของหวาน
<chuckles>
อืมอันนี้ก็ขายเป็นชุด
ใช่
นี่เพิ่งเปิดร้านนะแต่เขามีทุกวันนะตลาดนี้
ใช่ มีทุกวันค่ะประจำ
อ๋อประจำเลยมีทุกวันเลย
ใช่ โต้รุ่ง
นี่นี่เขาใส่เครื่องเป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่
อ๋อมีถั่วงอก
ถั่วงอกลวก
โอ้ขายไปกี่ปีแล้วครับเมนูนี้ไม่ค่อยเคยเห็น
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วใครอยากกินต้องมาที่นี่เนาะ
<chuckles>
เขาเรียกว่า
ก๋วยเตี๋ยวตัด
ก๋วยเตี๋ยวตัดโบราณอ้าว
ใช่
อันนี้ก็เรียกตลาดอะไรครับเนี่ย
ตลาดแก่งคอยค่ะโต้รุ่งแก่งคอย
ตลาดแก่งคอยเลยโต้รุ่งอ๋อนี่เป็นโต้รุ่งเนาะ
ใช่ค่ะโต้รุ่ง
มีทุกวัน
มีทุกวัน
อืม
ใส่พริกไหมคะ
คล้ายๆ ขายไฟหน่อยก็ดีครับ อ๋อนี่เขาบอกว่ารสชาติจะคล้ายๆ อ่าอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเออ มันจะมี
แต่แป้งแป้งจะเหนียวจะนุ่มกว่า
จะนุ่มกว่าอ่า
ไม่แข็งค่ะก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งจะแข็ง
อืม
มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
เห็นแล้วก็อยากกินเลยเนาะ นี่ นี่ก็ใส่ถ้วย โอ้ให้กี่ชิ้นเนี่ย
หกค่ะ
โอ้หกชิ้นให้เยอะมากเลย
เมื่อกี้อยู่ในนี้ชิ้นหนึ่งในแผน <chuckles>
อิ่มเลยนะนี่เนาะ <laughs> อ่าเป็นเมนูใหม่ที่เราไม่เคยเห็นพี่น้อง
อืม
เจอโดยบังเอิญ อันนี้บ่ายสามโมงสี่โมงเย็นนี่ก็ขายแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ กระเทียมเจียว
โอ้ อร่อยจริงอันนี้ <laughs> เราเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวหลอดอยู่แล้วนะ
<chuckles> ต้องลอง ใช่ต้องลอง
พอเจอนี้ก็พอดีเลย นี่
ได้แล้ว
เท่าไหร่นะสามสิบ
สามสิบค่ะ
สามสิบครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวดูแม่ค้าทำนี้แป๊บนึง
จ้ะจ้ะ
นี่แล้วก็ลงใหม่อ๋อลงใหม่เรื่อยๆทำตลอดเลย
ทำตลอด
อืมสามสิบได้กี่อันนะ
หกค่ะ
หกอันโอ้ ตกอันละห้าบาท
ไป
อันนี้ไม่ใช่เมนูเวียดนามนะเมนูไทยเลยอันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่ไม่ออกมาจัดนะ ใช้แรงงานเด็กกับคนแก่
เนี่ยโอ้ขอบคุณแม่ค้านะครับ
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวตัดโบราณแก่งคอย อ๋อทำไปเรื่อยๆ
ใช่
อ๋อใส่แป้งไปแป๊บเดียวอ๋อลงเครื่องแล้วมีหมูหรือไก่ครับเนี่ย
ค่ะ หมูค่ะ
เป็นหมูเนาะ โอ้น่ากินมาก
บอกว่าลืม ของไปแล้วนะไม่แกที่นะคะ
แม่ค้าก็จะทำแบบนี้เป็นเครื่องจักรไปเลยนะพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> ทำไปเรื่อยๆเอออันนี้
ถ้าคนเยอะก็จะป้ายไม่ทัน
มันทำมาจากบ้านไม่ได้เนาะเป็นเมนู
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> เพราะว่าเดิมเดี๋ยวมันจะไม่เหนียว
ทำได้ทีละตัว
เออเอารอบละห้าบาท <laughs> สู้กันไปขอบคุณครับ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะคะถ้าอร่อยแล้วบอกต่อนะคะ
ครับ ครับผมจากเสร็จร้านก๋วยเตี๋ยวตัดเนาะตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะไรพวกนี้เนาะ นี่ก็จะมีอะไรลูกชิ้นปิ้งป้านิตาเนาะ มีร้านผัดไทยด้วยร้านผัดไทยเพิ่งมาลงโอ้ร้านนี้น่าจะเป็นร้านใหญ่ ที่สุดในตลาดเนาะ ของเพิ่งมาถึงเนาะ นี่ จะเป็นส่วนของ ตลาดเขาก็จะมีเป็น ปลาหมึกย่างอะไรพวกนี้นะอันนี้ร้านแกงเลียงผักหวานยังไม่มาเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นร้านโอ้โหไปเจอร้านใหญ่ หอยทอด ป้าสวัสดีครับ อูทำกี่ชุดครับเนี่ย อื้อหือ ดูไข่เขาสิพี่น้อง เป็นหอยทอดชุดสี่สิบพิเศษ หกสิบบาท อู้ เขาบอกว่าที่แก่งคอยนี่เขาบอกมีแต่ของอร่อยน่าจะจริงนะพี่น้องดูดิ อือหือ ขออนุญาตแม่ค้านะครับ
ได้ค่ะ
อ๋องั้นผมเอาชุดหนึ่งเนาะห่อกลับบ้าน
โอเคค่ะ
ธรรมดาพอ <laughs> ดูนะ
ค่ะได้ค่ะ
ของเยอะจริงๆ ขายทุกวันนะตรงนี้
ทุกวันค่ะ
อืม อันนี้เป็นไข่เป็ด อ๋อ เป็นไข่ไก่ อ๋อ อันนี้มีคนสั่งแล้วเหรอครับถึงทำ
อ๋อเราจะทำสั่งแล้วเราจะทอดเอาไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดมาสั่ง รู้สึกทำไม่ทัน
หนูไม่ทัน ทำไม่ทันเนาะอืม
ใช่
เดี๋ยวพอสี่ห้าโมงก็ ไม่ทัน
คนก็จะมาเยอะ
อ๋อ นี่เขาก็จะทอดไข่ไว้ โอ้โห อลังการจริงพี่น้องเนี่ย โอ้โห แก่งคอยนะพี่น้องนะ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ พอเวลาตอนเย็น ลูกค้ามาเยอะแม่ค้าจะทำให้ไม่ทันเนาะ เพราะว่าเขาขายไม่แพงแล้วนะ สี่สิบบาท นะ อยู่ติดกับ ร้านน้ำนะ อยู่ตลาดแก่งคอย เอ๊ะ แต่เขาก็กินนี่ได้เนาะ อืม กำลังแยกหอยนะครับ เขาใหญ่มาก กินนี้ก็ดีเนาะ
ค่ะทานนี้ก็ได้นะคะ
<laughs> น่าทานนี้ก็ดีกว่า
ค่ะ
ไม่รีบ แม่ค้าไม่รีบนะครับ ผมก็ยืนดูหน่อยเรื่อยก่อน
ดีค่ะ
เป็น ป้าหมวย โกซงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ ป้าหมวยโกเจ้าเก่าเลย
เป็นเจ้าเก่าเลย ตั้งแต่ห่อละแปดบาท
โอ้โห แต่ห่อละแปดบาท แต่ไม่ใช่ป้าหมวยคนนี้แน่นอน
ค่ะ ใช่
<laughs> ถ้าแปดบาท
เป็นยายแล้วค่ะ
เงินยายเนาะอืม
ช่วงยายแล้วก็มาเป็นแม่ แล้วก็มาเป็นช่วงหลานแล้วทีเนี้ย
อืม ในรุ่นหลานแล้วเหรอโอ้โห
แกรุ่นหลานค่ะ แต่จริงๆแม่ก็ขายนะคะ
อ๋อ เขาขายน้ำจิ้มให้ต่างหาก เดี๋ยว
จริงๆแม่แม่ขาย
โอ้ เขามีเป็นขวดเลยพี่น้องนู่น มันเป็นน้ำจิ้มหอยโดยเฉพาะ อ๋อ สูตรของคุณแม่เขา อืม แต่คุณแม่ก็ไม่ได้ไปช่วยเนาะ ทำน้ำจิ้มอย่างเดียว
บังเอิญวันนี้พอดีคุณแม่อยู่ แม่ให้มาผัดแทนให้ก่อน
อืม อ๋อ <laughs> เออ บังเอิญพอดีไปอีก <laughs> แม่ไม่อยู่ อ้าว ใครมามาเจอแม่เอาแล้วกันเนาะ
นี่ลูกลูกแม่
เออเออนู่นนะรูปแม่อยู่นู่น
ลูกแม่อยู่ฝั่ง
อ๋อ นี่ อ่า แอบดูแม่ค้าครับ คือเห็นไข่คืออลังการไข่เนาะ อืม โอ้ยเล็กๆน้อยๆเขาก็ทำแล้วนะดูดิ กระเทียมเจียวข้าวผัดต่างหาก
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นแป้งกรอบหรือแป้งนุ่มครับเนี่ย
แล้วแต่ว่าจะสั่งก็ได้ค่ะ
อ๋อ ก็คือสั่งได้
ใช่
อ๋อ นั่นลงไปแล้วฮะ เมื่อกี้เขาใส่กระเทียมเจียว แล้วก็ใส่ ถั่วงอกแล้ว ลงด้วยซีอิ๊วขาว แล้วหอยเขาเรียงไว้แล้ว
เคี่ยวกรอบๆเนาะ
เจียวกรอบๆโอ้โห ดีใจจังเลยวันนี้มาเจอร้าน หอยทอดนะเขามีร้านผัดไทยต่างหากแล้วนี่ขายผัดเอ่อขายหอยทอดอย่างเดียว
ค่ะใช่
อืมอีกร้านหนึ่งก็ถึงขายผัดไทยอย่างเดียวเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม นี่ โอ้โห ดีเนาะตลาดตรงนี้มันเป็นร่มร่มเนาะ
จ้า
อืม แล้วก็ใส่จานนี้เนาะ ใส่ถั่วงอกไปแล้วก็ แล้วก็เอาหอย ลง ขออนุญาตหัวหน้านะครับ <laughs> นานๆทีเจอของอลังการ นี่ เป็นตลาดโต้รุ่งโหตลาดเขาใหญ่นะ นึกว่าตลาดเล็กๆนะเป็นตลาดระดับอำเภอก็จริงนะแต่ว่าใหญ่
อันนี้เขาเรียกตลาดโต้รุ่ง
โต้รุ่งเลย
โต้รุ่งแก่งคอย
อ๋อคือเป็นตลาดของกินสุกอะเนาะ
ใช่ค่ะ
คือไม่มีของสดเนาะ
สมัยก่อนก็จะทอดถึงตีสองเลย
โอ้สมัยก่อนเศรษฐกิจดีเนาะ
ใช่เศรษฐกิจดี
แล้วก็เดี๋ยวนี้สามทุ่มสี่ทุ่มคนหายหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้สามทุ่มเจ็ดแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เราขี้เกียจนะเพราะว่า
ใช่อยาก
คนไม่เดินเนาะ
อยากจะผับจนถึงตีสองเหมือนเดิมแห้ละ
โอ เนาะแต่ก่อนมันผับปิดตีสองด้วยนะ
ใช่ค่ะ
พอปิดเขาก็มากินมาอะไรต่อ
ใช่
นี่
เนี่ยค่ะที่ว่าเราจะต้องลงเอาไว้เยอะๆเพราะว่าเวลาลูกค้ามา เราก็จะได้สั่งไปทำ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ธรรมดาค่ะ
ธรรมดาสี่สิบเนาะอืม
ใช่ค่ะ
โอ้น้ำหมึกเด็ดตรงที่น้ำราดน้ำน้ำซอสด้วยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อร่อยมาก
ให้เลยแบบว่าเทเอาตามใจเลยค่ะได้เลย
โอ้โหเนาะ
แต่มาช่วงช่วงเนี้ยค่ะ ก็จะเงียบๆหน่อย เพราะว่าลูกค้ายังไม่ออกยังไม่เลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าห้าโมงเย็นมาเยอะแน่นอน
ใช่ค่ะช่วงห้าโมงเย็นคนจะเยอะ
แก่งคอยก็ทำงานอะไรกันนะครับส่วนมาก
ค่ะแก่งคอยจะมีโรงงานค่ะโรงงานอุตสาหกรรมค่ะเยอะมาก มีถึงทับกวางอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงตันเดียว โรงงานเยอะค่ะ โรงงานซีพี เทเลอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโรงงานกระเบื้องอะค่ะ
อันนี้คือแป้งที่เขาใส่ไข่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ แกรอดูหนูบอก
หอยทอดโกสงตะหมง
ใช่ค่ะ รุ่นลูกค่ะรุ่นลูกแต่คนผัดรุ่นหลาน
<laughs>
<laughs>
นี่แบบกรอบๆเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ส่วนมากอย่างคนอย่างผู้สูงอายุอะค่ะ ก็ชอบกินนิ่มๆอย่างนี้ อย่างเงี้ยค่ะได้ ได้หมดเลย
นี่จะผัดกระเทียมไปต่างหากแล้วใส่ถั่วงอกอ๋อนี่ขนาดมือสำรองนี่เนาะ
<laughs>
ยังทำคล่องเลย
เคยแบบต้องไปออกงานนะคะ
อ๋อไปออกงานด้วยเคยไปช่วยออกงาน
ออกงาน งานรับเหมาค่ะ ก็จะเป็นแม่ไปเวลาเขาเหมาทีสามที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะต้องแบบแบ่งกันไป เลยต้องเป็นเลย
แล้วงานตามประเพณีไม่ได้ไปเนาะ
<laughs> ประเพณีอย่าง
ไม่ได้ไม่ได้ไปเปิดบูธกับเขาเนาะ
อ๋อไม่ได้ไปค่ะ
ส่วนมากจะเป็นรับเหมาเอา
ใช่ค่ะ
แต่ที่ประจำมาอยู่นี่
ใช่
อืม โอ้โหสี่สิบบาทเลยเหรอ หอยตัวสุดหอยเอาไปโรยอีกโอ้โหให้หอยเยอะมาก
อย่างนี้ก็จะอังเอาไว้ค่ะให้มันกรอบๆแห้ง
พอใกล้หมดเราก็ลงมาอีกรอบ
ๆใช่
อืม